ไปไอ้รอบหนึ่งรอบหนึ่ง หนึ่ง สองสาม
โอเค
3 4สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องแม่แม่
เรื่องแม่แม่
แม่โอ
แม่มุกค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง
ดูชุดก่อน ดูชุดแล้วพร้อมเราสีแดงสีแดงเลยนะคะ
ยังไงยังไง สีแดงแดงเลือดหมูนิดนึง
ก็คือเดือนนี้ แดง แดงเลย เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักนะคะ
ค่ะ
ก็จะพ้นเรื่องอะไรไปไม่ได้ นอกจากวันวาเลนไทน์ค่ะ
ค่ะ
ก็วันวาเลนไทน์นะคะ เกิดตั้งแต่สมัย โรมัน
โรมันใช่ค่ะ
ใช่ เพื่อเขาบอกว่าสมัยโรมันเนี่ยเขาให้เป็นวันหยุดเลยนะคะ 14 กุมภาพันธ์เนี่ย เพื่อเป็นเกียรติแด่พระเจ้าจูโน ซึ่งเป็นจักรพรรดิของโรมันเลยค่ะ
นี
นะคะ เป็นวันแห่งความรักนะคะแล้วก็วันที่
่ ใช่
15 กุมภาก็เป็นวันแต่งงานของท่านเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ข้อมูลนี้เรา search มานะคะ ถ้าผิดพลาดกันใดก็ต้องขออภัยนะคะ
เผ็ดเผ็ดร้อนร้อนๆเลย
ใช่สดร้อนๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็ อันนี้เราทราบประวัติคร่าวๆไปแล้ว
อือฮึ
ทีนี้เรามาพูดถึง
ความรัก
ความรักเนาะ ความรักของวันวาเลนไทน์นะคะ ในยุคนี้และยุคเรา
ค่ะ ใช่แล้ว
พอยุคเราเราจะเห็นผลในหลาย ๆ เรื่องหรือเปล่า
ขอคิดก่อนนะ
คิด
ดูแม่มุกทำหน้าคิดอยู่
คิดนิดนึง
คิดนิดนึง เอายุคไหนก่อนดี
ถ้าเป็นสมัยพ่อแม่เราก่อนดีกว่าเราต้องเริ่มอ่
เอาสมัยนู้นเลยเหรออ่ะ
ออกแนวโบราณนะเนี่ย
า
สมัยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องน่าจะต้องเขียนจดหมายละ ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่า
ต้องเขียนจดหมายบอกรักละสมัยนั้นน่ะ
อ่าต้องใช้เวลานิดนึง
ใช่ คือต้องนับระยะเวลาให้ดีว่าจดหมายกี่วันกว่าจะถึงตรงวันวาเลนไทน์
ใช่ อ่าตั้งตารอใช่
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลย
ตั้งแต่รอ
คิดปุ๊บเหมือนแสงไวเหมือนแสง
ตอนนี้มันสื่อสารไอทีโซเชีย่ลไวมาก
ใช
กดปุ๊บถึงปั๊บ
ใช่ ใช
ใช่ไห่มคะอ่ะแล้วสมัยเราอ่ะ
สมัยเราเหรอกลางๆมานิดนึงก็ยังมีแบบว่าโทรเลขปะหรือว่าเพจ
เพจเจอร์เพจเจอร์
เน่ เพจเจอนิดนึงเนี่ย
แต่โทรเลขไม่น่าใช่
เพจ
รู้
นะแม่นะ
เจอร์
หมดเลย
เพจเจอร์นี่ไม่ใช่แค่เรารู้
<laughs>
เรารู้ คนรับโทรศัพท์รู้
เหรอ
น้องอะเด็กๆที่ดูบางคนยังงงว่าเพจเจอร์คืออะไร แม่มุกอธิบายเพจเจอร์เลยค่ะ
อืมมันจะมีแบบว่าจับแบบนี้ลูกแล้วก็ใส่หลอดกินด้วย
อันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่เพจเจอร์
สงสัยแม่จะหิวชานม
เพจเจอร์ก็คือจะเป็นแบบว่าทรงประมาณนี้นะใช่ไหมแล้วก็เล็กๆสี่เหลี่ยมเล็กๆดำๆมันจะเหมือนแบบ
สี่เหลี่ยม
เรียกไม่ถูกอะพี่โอมันเป็นเหมือนถ่านสมัยเนี้ยป่ะถ่านใส่กล้องใส่อะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่ใช่
เพจเจอร์ก็คือเป็นเหมือนโทรศัพท์สมัยนี้ แต่ไม่สามารถโทรคุยกันได้โดยตรงนะคะก็คือ
อืมส่งข้อความอย่างเดียว
ใช่ เป็นการส่งข้อความซึ่งสมัยนั้นเราจะต้องหาตู้โทรศัพท์ค่ะ และเราก็จะต้องโทรไปที่ศูนย์ของเพจ
ค่ะ โทรไป
และเราก็จะบอกว่าเราจะส่งไปหา
อ่า
เพจเจอร์เบอร์อะไร
อืม ใช่เบอร์อะไรข้อความ
ข้อความคืออะไรอย่างวาเลนไทน์อ่ะแม่มุกก็ยกตัวอย่างวาเลนไทน์เลย
นี่ ใช่ ใช่อย่างแม่มุกก็ส่ง
พูดดีๆนะแม่
เขิน
<laughs> ส่งอะไรอ่ะแม่มุกไม่ส่งอ่ะ
เขิน ใช่อ่ะแม่มุกไม่ส่งเหรอ
ไม่ได้ค่อยส่งเลยเขาก็จะแบบว่าคิดถึงทำอะไรทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบนัดกันเออ
อ่า ซึ่ง คนรับโทรศัพท์โอเปอเรเตอร์จะรู้ทุกสิ่งที่เราพูดเพราะว่าเขาจะต้องพิมพ์ตามที่เราพูด
อืม อืม อืม
ส่งไปยังข้อความข้อความที่พิมพ์นะคะส่งไปยังผู้รับของเบอร์นั้นนะคะแล้วผู้อ่านก็จะอ่านแล้วก็ยิ้มไปนะคะสมัยนั้นเป็นเพจเจอร์
ค่ะ ใช่ยิ้มไปคนส่งก็ยิ้มไปรอ
แต่จริงๆเพจเจอร์เนี่ยมันเป็นรุ่นที่เราจะเริ่มโตเริ่มทำงานแล้วไหม
<laughs> แบบ
รู้อายุแม่โอ๋เลยนะเนี่ย
ใช่สมัยช่วงเรียนน่ะยังไม่มีเพจเจอร์นะ
ใช่สมัยนั้นก็ถือว่าราคาเด็กๆนะยังไม่ยังอ่าใช่
อ่า แพงมากไม่ใช่เด็กๆนะ
ใช่แต่สมัยนี้ทุกอย่างก็จะตามเนาะ
ใช่ สมัยนั้นเพจก็โห
มีมากก็ ราคาถูกอืมใช่
5-6 พันซึ่ง 5-6 พันนี่ประมาณ30 ปีมาแล้ว
ใช่โทรศัพท์นี่สมัยก่อนที่แบบแซวเมื่อต้นคลิปอะค่ะก็จะแบบเหมือนกระติกน้ำอะเออมันใหญ่มากก็พกเท่มากเลย
ประมาณ 30 ปีมาแล้ว
แม่
นะ
เขาเรียกว่าอะไรกระดูกหมา
มุกวนกลับมาที่น้ำอีกแล้ว
คือต้องกระติกน้ำแล้วก็ถือแล้วก็บอกว่าเครื่องนึงเป็นแสนนะคะ
เออ อ่าอันนั้นคือแบบใช้แบบโหดอ้อหล่น <laughs> ใช่
อันนั้นเป็นแสนเป็นแสนสมัยนั้นนี่คือ30-40 ปีแล้วอะที่ผ่านมานะคะ
อืมใช่ เมื่อก่อนโนเกียนะโนเกียมีสีหน้ากากเปลี่ยนสีได้เนี่ยโอ้โห
ใช่
อ่าฮะ
3310
จำไม่ได้เหมือนกันอะ
เป็นรุ่นนิยมมาก
ใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้นคือ20,000กว่าแต่ยังใหญ่อยู่ประมาณ3
โอ้โห
นิ้วปะสามนิ้ว
เกมงูต้องมา
ใช่ไหม
เกมงูเกมงูต้องมานะคะใครมีโทรศัพท์สมัยนั้นถือว่าโหสุดยอดมากแค่โทรศัพท์บ้านนี่ก็หรูแล้วค่ะ
เออเออใช่ใช่ อืม อัน อ่า ใช่
ไม่งั้นก็ต้องไปต่อคิว
อันนี้ อันนี้อันนี้เรากำลังพูดถึง
หยอดเหรียญ
อันนี้เรากำลังพูดถึงว่าการที่เราสื่อสารในเรื่องวันวาเลนไทน์สมัยก่อนเนาะอะไรเงี้ยก็ถือว่าสมัยก่อนนะเพราะเดี๋ยวนี้มันเร็วมาก
การสื่อสาร ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ตู้โทรศัพท์สาธารณะก็ไม่มีแล้วนะ
เออ อืมใช่ใช่ทุกคนจะใช้โทรศัพท์มากกว่า
นะคะอืม ใช่ค่ะแต่สมัยก่อนเอาไม่เอาสมัยก่อนมาดูแก่ไงก็ไม่รู้ <laughs> สมัยเราสมัยเรา
นานมานิดนึงเออ
สมัยเรา
สมัยนานมานิดนึง
วัยละอ่อนน้อยกว่านี้นะคะก็ช่วงวาเลนไทน์เขาจะให้อะไรกันเอ่ยของแม่มุกนี่เคยได้ไหมต้องได้สิหน้าตาสวยขนาดนี้
อ่ะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
อืมแล้วก็ดอกไม้อะไรประมาณนี้แหละก็ไม่ของ
อ่าช็อกโกแลตอันดับหนึ่งเลยเหรอ
ของที่ระทึกไม่ใช่
ดอกกุหลาบ
อ่า
กุหลาบสีแดงด้วยนะถ้าเป็นกุหลาบสีอื่นเนี่ยความหมายจะเปลี่ยนไป
อืม
กุหลาบแดงคือความรัก
อืม
กุหลาบชมพูนี่ก็
จำไม่ได้
ความรักแบบวัยเด็กๆไหมแต่ถ้าสีเหลืองนี่คือเพื่อน
อ่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อ
อืมืกุหลาบสีขาวคือรักแบบบริสุทธิ์เห็นไหมคะแต่ละสีของกุหลาบก็จะมีความหมายแตกต่างกันไป
ม อื ม โหแม่โอรู้ละเอียดมาก
ใช่ค่ะก็จะเป็นคนที่ชอบความรักไง
แม่แม่เริ่ม in love กันแล้ว
ชอบความแต่ถามว่าได้ไหม
จัดหัวใจ
อันนี้ก็
ไม่ได้
ให้ซะหน่อย
รักเหมือนกันอันนี้รักขโมยไม่ใช่
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> รักขโมย
สมัยคุณสาเป็นแฟนวาเลนไทน์ได้ทุกป
อ่า อีืม
แล้วก็จะได้เหมือนเหมือนกันเลยนะได้กุหลาบสีแดงเป็นช่อกลมๆเหมือนประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม อ่ะช่วงนี้ช่วงอวด <laughs> ช่วงโปรช่วงโปร
อ่า ช่วงโปรเขาเรียกว่าช่วงโปร ทุกปีจะต้องมีเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็จะมีการ์ดใบหนึ่งเราไปให้ที่ทำงานบ้างอะไรบ้างคือตอนนั้นทำงานแล้ว
อืม ค่ะ เซอร์ไพรส์มีความน่ารักนะเออ
ใช่แต่พอแต่งงานแล้วเป็นไงคะ
ก็หาซื้อเอง
ช่วงโปรโมททันที <laughs> ช่วงโปรโมทไปไม่เคยได้สักดอก
ได้ทีละเข้าใจ
ไม่เคยได้สักดอกนะคะ
ติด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 ได้แค่นั้น
ใช่แต่ว่าช่วงเด็กๆเนี่ยก็จะมีนอกจากที่จะมีดอกไม้แล้วมีช็อกโกแลตแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เด็กสมัยนั้นชอบมากนิยมกันมาก
อะไรเอ่ย
แม่นึกออกไหม
อืม
สติกเกอร์รูปหัวใจ
อ๋อในที่โรงเรียนส่วนมาก
ใช่ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน
ประมาณแบบนี้เลยรึป่าวแม่
เขาจะเช็คเรตติ้งที่สติกเกอร์รูปหัวใจถ้าใครไม่มีติดเลยนะเสื้อโล่งมากแสดงว่าคนนั้นน่ะแบบ
อ๋อ
เรตติ้งไม่ดี
โรงเรียนหญิงล้วนนะ
นี่แหละหญิงล้วนหญิงล้วน
อะไรเอ้ยยังไม่ติดอีกเอ๊ะยังไง
ใช่หญิงล้วนก็มีค่ะก็จะมี FC ของแต่ละคนก็จะมี
อ๋อ อืม
ถ้าสมัยนั้นก็จะแบบว่าเรียกว่าเป็นเหมือนเด็กๆในสังกัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าน้องๆไม่แต่สู้มุกไม่ได้แน่นอนเพราะมุกจะบอกน้อง20
น้อง
บาท20 บาท <laughs> มาติดให้พี่หน่อย
ๆอ๋ออันนี้เปย์ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมสายเปย์ตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่ น้องพี่จ่ายแล้วให้น้องมาติดให้
ก็ใช่ไงเปย์เขาไงเปย์เขาให้มาติดให้เรา
น้องผู้หญิงนี่นะเพราะว่าเราจะสิงไง
เออ
ถ้านั้นก็เป็นแบบว่าน้องอันนั้นไม่ใช่ไง
อืม
เออ
เฮ้ยแม่โอ๋ก็เรียนโรงเรียนหญิงล้วนนะแต่ไม่ใช่นาฏศิลป์นะคะแต่ว่าเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดนะคะ
อะไร อ่าในนาฏศิลป์ ใช่ใช่
ก็ถามว่าก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้ว่าเรตติ้งกระฉูดอะไรเงี้ยคือเพื่อน
อืมพอมีบ้างกรุบกริบ
กรุบกริบพอกรุบกริบเพื่อนในแก๊งอ่ะมี12คนค่ะ
อ๋อ
เป็นแก๊งใหญ่แล้วก็แก๊งดังอยู่ในโรงเรียน
อื
หืม
ม
ฉะนั้นก็จะมี FC ของเพื่อนๆเนี่ยเยอะมากแต่ละคนคือเพื่อนสวยมั่งเท่มั่งอะไรสาวหล่อมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาโอ้
อื
น้องก็จะมา
ม
มีครบมีครบอืม
ตรึมใช่แต่เราเป็นแบบเฉยๆไม่ได้อะไรมากไงก็ได้พอนิดหน่อยก็พอมีบ้างอะไรอย่างงี้มีช็อกโกแลตกินบ้างมีดอกไม้บ้างมีสติกเกอร์บ้างเออก็มีบ้าง
อืม อืม อืมกรุบกริบโอเค เออ ก็มีทุกอย่าง ไม่ ได้อะไรเลยอ่ะก็มีทุกอย่างเออ
<laughs> ไม่ได้เลยแต่ก็มีบ้าง ไม่ได้อวย <laughs> ไม่ได้อวยไม่ได้อวยไม่ได้อวยเราไม่ได้สวยไม่ได้สวย
มีทุกเออ ไม่ไม่ ไม่ไม่เราไม่สวย ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ค่ะเว้ยโอดีหน่อยก็คือแบบว่ามี FC ถ้าสมัยนี้เรียกว่า FC นะคะผู้ติดตาม
ใช่ ผู้ติดตามเหรอแฟนคลับ
แต่ว่าไม่แฟนคลับแต่ของแม่มุกนี่คือแบบว่าใต้โต๊ะอย่างเดียว
ก็ฟังเรื่องแม่แม่ย้อนอดีตกันไปนานละ กลับมา
นี่ไง
พอตัวเอง
ปัจจุบัน
ติดมาจนถึงนิสัยตอนนี้จ่ายอย่างเดียวเปย์เปย์
มีสาระกันบ้าง
ไม่
เปย์เปย์
เอออ่ะแล้วแต่จะคิดเออแล้วแต่จะ
เปย์ผู้เปย์ผู้
ยังยัง
คิดอ่า
ตอนนั้นเปย์เด็กตอนนี้เปย์ผู้
จะมาเปย์ผู้กันอยู่อีก
เออเออประมาณนั้น
อันนี้ล้อเล่นนะคะล้อเล่น
อ่า มุกวันวาเลนไทน์อ่ะมุกกอดคุณพ่อคุณแม่นะเออใช่คือแบบว่าจะไม่ได้แบบคิดเรื่องเพราะว่ามุกอ่ะอาจจะเป็นแบบสาวโบราณนิดนึงอ่ะมีแฟนช้าก็เลยไม่ค่อยแบบอิน
โอ้น่ารัก ชานี่ตอนไหน
กับ อุ้ย20กว่าถือว่าช้านะ
เออเหมือนพี่โอเลย
20กว่าช้ามากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนยังบอกว่า
ใช่
คือหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบอย่างเงี้ยทุกคนไม่กล้าจีบ
ก็เหมือนกันแม่บอกก็มีแฟนตอนทำงานแล้วอะเพราะว่ารู้ป่ะเพราะแม่สั่งว่าถ้าเรียนห้ามมีแฟนก็ไม่เคยมีเลยนะ
เออ อ๋อ
มามีแฟนตอนทำงานทุกคนก็ไม่เชื่อนะด้วย
อ่า อืม
แบบว่าบุคลิกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแกไม่เคยมีแฟนเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยจ้า
อืม อืม เอาแต่ว่าทางแม่ของมุกก็เขาจะไม่บังคับคำว่าเขารู้ว่ารู้สไตล์มุกอะสไตล์แต่เด็กๆเล่นๆสนุกเพื่อนกันมากกว่าไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ไม่ค่อยชอบออกบ้านคือแบบสมมติว่าจะมีใครมาชวนแบบเอ้ยไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไป
อืม อ๋ออันนี้ต่างกันเลยค่ะอันนี้ชอบออกนอกบ้าน
เขาก็เลย เออใช่ไหมเขาก็เลยแบบไม่กลัวไม่กลัวใช่
<laughs> ชอบไปนู่นไปนี่ แม่เลยต้องบังคับไงห้ามมีแฟนตอนเรียน <laughs> เว้ยแต่เราเป็นคนเชื่อแม่ไงไม่เคยมีแฟนตอนเรียนมีแต่เพื่อนเพื่อนผู้ชายมีไหมมีนะคะมีแต่ก็คือเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนจริงๆใช่
เออ เอออันนี้ไม่มีบอกอืม อืม อ่า อืม ใช่ไหมเราก็เลยรอดรอดรอดกว่าเหยียบปากกามาเออ่เราก็มากว่ามีแฟนตอนแก่ไม่คุ้มเลย
แล้วเออใช โอ้ยมีตอนแก่เลยเหรอไม่เอาซีเรียกว่าสมควรถึงวัยอันสมควร
เออจริงจริงจริง16 17ที่สมัยนี้ที่เห็นนะ13 14เนี่ยคือเขาก็จะเริ่มแบบว่ามีความแบบว่าเรียนรู้นิสัยกันนะมีแฟนแบบกุ๊กกิ๊กกิ๊กเอาไว้แบบเพื่อนสนิทแล้วกันอย่าเรียกว่าแฟนแต่
ใช่ อืม คนคุยสมัยนี้เรียกคนคุย
อ่าคนคุยอ๋อเหรออืม
ใช่เขาเรียกคนคุย
ไม่รู้สิเยอะมากหมดเลยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะใช่ไหม
ตอนนี้เขาเรียกว่าคนคุยเป็นการศึกษาดูใจกันไปก่อน
อ๋อ ใช่ไหมแต่ของพวกเรารุ่นเรานี้แบบคือจับมือไม่ได้จับมือไม่ได้
ไม่มีละ ใช่ไหม โดนแต่อย่างเงี้ย
เออนั่งห่างกันแบบคือแค่แบบคุยกันสองสามคำกับม้วนตัวม้วนแล้วนะม้วนแบบม้วนไปไหนอะไรเงี้ยเออเขินอายหน้าแดงอะไรเงี้ยเออประมาณแต่ว่าสมัยนั้นคือเด็กเขาเรียกว่าแบบ พ่อแม่เขาอาจจะทำให้เราเห็นด้วยเพราะคุณตาคุณยายสมัยนั้นเขาก็จะ มีการแบบแตะต้องเนื้อตัวกันไม่ได้ผิดผิด
สมัยนั้นคือยังเน้นเรื่องวัฒนธรรมอยู่นะคะของ
อืมใช
หญิงไทย่นะต้องรักนวลสงวนตัว
อืม อืม
ต้องเป็นคนแบบเรียบร้อยห้ามแก่นกะโหลก
นี่เราพูดว่าสมัยนั้นเขาก็รู้อายุเราหมดเลย
เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วละมั้งดูจากหน้าดูจากการพูดเนี่ย
<laughs> เราไม่ได้บอกเออเราไม่บอกนะอายุ
เราไม่บอกอายุนะแล้วเราก็ไม่ให้ใครทายด้วยเพราะเราก็ขี้เกียจตอบอายุเราเอาจริง่
ใช่เออ เออ ใช
ว่าเอาเป็นว่าเรายังไม่เคยอายุเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วกัน
ใช่ แต่ถ้าถามมุกว่า
<laughs> แม่โอ๋ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เราพูดเป็นเรื่องเป็นการเป็นงานว่ามันเสียหายไหมกับการสมัยนี้ที่เด็กๆเขาจะเรียนรู้นิสัยกันหรือว่าอะไรอ่ะมุกมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆคู่อ่ะถ้าไม่ได้เรียนรู้กันเลยหรือว่าไม่รู้จักนิสัยการไปทานข้าวด้วยกันการไปดูหนังฟังเพลงไลฟ์สไตล์หรือว่าการที่เราจะต้องใช้ชีวิตคู่กันเนี่ยมันก็สำคัญนะคะก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เด็กสมัยนี้ก็หลายๆคนนะคะก็มีการเปิดกว้างมากขึ้นเนาะ
ใช่
เริ่มมีการคุยกันเริ่มเป็นแฟนกันเริ่มเรียน
ตั้งแต่เด็ก
เริ่มมีสาระละ
รู้กันใช่
เออตั้งแต่สมัยเรียน
ขอตั้งใจฟังต่อละ
ถามว่า
ช่วยเหลือกัน
กันนะครับ
มันก็ดีแล้วก็ไม่ดีคือถ้าเรารู้ตัวว่าเราควร
อืม อืม มีขอบเขต
มี limit แค่ไหนถือว่าโอเคเลยนะคะเพราะว่ามีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมาก่อนนะคะ
อืมใช่ อืม
เอาทีนี้เรามาต่อยอดจากเมื่อกี้ที่แม่มุกบอกว่าวันวาเลนไทน์แม่มุกไปกอดคุณพ่อคุณแม่ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมาก
อืม ใช
เพราะว่าแม่โอ๋กำลังจะบอกว่าวันวาเลนไทน์ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นวันแห่งความรักของ
่
แฟนอย่างเดียวนะหรือว่าสามีภรรยาอย่างเดียว
อ่าอย่างเดียวรักรักให้ได้ทุกอย่างใช
ใช่เราสามารถรักได้ทุกคนนะคะเรากอดกันได้ทุกคนนะคะ
่ อืม ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ลูกนะคะเพื่อนนะคะเราก็สามารถ
ค่ะใช่ใช่
มอบความรักให้กันได้เหมือนตอนนี้เราก็รักกัน
พี่น้องก็ได้รักกัน
<laughs> รักกัน
รักกันไม่กอดด้วยแต่ <laughs> ใช่
รักกันรักกันรักกันเห็นไหมคะ ก็ ทุกคนนะคะรักกันแล้วก็มอบความรักให้กันความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามแต่มันต้องใช้ในสิ่งที่ถูกต้องรักจริงๆแล้วอะนิยามความรักของแม่มุกก่อนแล้วกันเนาะ
ได้
ความรักก็คือการที่เห็นคนคนนั้นน่ะที่เรารู้สึกดีด้วยหรือว่ารักนะคะรักเราเห็นเขามีความสุข เห็นเขาได้ดีเห็นเขา เรียกว่าแบบไม่ทุกข์ใจอะไรทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าความรักนะคะแต่ถ้าความรัก
อือฮึ
การที่แบบเราอยากได้เขาอยากเป็นเจ้าของเขาหรือว่า จะผิดยังไงก็ได้ที่เราต้องได้เขามาเนี่ยอันนี้สำหรับแม่มุกเองนะแม่มุกมองว่ามันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงเนาะอยากให้ทุกคนแบบว่า คิดสองข้อเนี่ย
อันนี้เหมือนบอกอะไรเป็นในๆหรือเปล่าหรือว่าบอกใครหรือเปล่า
<laughs> รู้ทันเดี๋ยวตีเลย <laughs> แบบจริงๆคือแบบว่าอันนี้นิยามความรักนะคะที่แบบ
มันไม่ได้เหมือนนิยายนะไม่เหมือนบอกใครสักคน
จริงปะ <laughs> จริงเหรอ ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
แซวเล่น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 โอ้นะคะก็คือความรักนะคะ ความรักเป็นอะไรที่ไม่ต้องการผลตอบแทนค่ะ
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเรารักใครเราเต็มที่ค่ะ
อืม จริง
เราให้กับเขาได้แม้กระทั่งชีวิตค่ะ
ใช่
โดยเฉพาะลูกบอกเลยว่าโดยเฉพาะลูกนะคะใครถ้าลูกฟังอยู่นะคะแต่ว่าลูกก็จะรู้แล้วว่าแม่โอ๋รักเขามากแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะก็
อ่าใช่ไหม อันนี้คือใช่เลย อืม
คือทุกคนเนาะแม่ทุกคนก็จะรักลูกที่สุดอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็รักแม่นะคะรักครอบครัวอะไรคือที่สุดของเราแต่
อืม จ้ะ
ด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะบอกเลยค่ะว่าถ้าเรามีความรักนะคะเราสามารถทำอะไรได้ เราสามารถขับเคลื่อนได้เราจะมีพลังให้กับตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่ไม่อยากให้ทุกคนลืมเพราะว่าทุกคนนะคะรักคนอื่นได้หมดเลย บอกเลยว่าคนนี้รักคนนั้นรักแฟนรักลูกรักพ่อรักแม่รักเพื่อนรักได้หมดแต่ทุกคนมักจะลืมค่ะ
อย่าลืม อืม อืม ค่ะ อย่าลืมอือฮึ
รักตัวเองค่ะขอให้ทุกค่นรักตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าการที่เรารักตัวเองได้เราจะรักคนอื่นเป็นค่ะ
ใช ถูกต้องโอ้โฮเยี่ยมมากเลยนี่ตบมือให้พี่โอเลยค่ะ
เรื่องราวของเรื่องแม่ๆยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ให้พวกเราคอยติดตามกันนะครับ แล้วพบกันครับ
โอ้ย ครับ ดูสนุกมากเลย
สาม
เรื่องแม่แม่
ขอบพระคุณพอดีรวมสินค้าดี
ไป
คุณภาพดี ราคาดี
หนึ่ง
ท่านที่อยากให้ภรรยาสวย
สองสาม
สาว ย้อนวัย ทานนูทราไลท์สิครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ
BMC TV สื่อดีชีวิตดีสังคมดี